สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับพิเศษนิดนึงครับ ผมก็จะพาทุกคนมาย้าย VPN ไปเล่นฝั่งประเทศญี่ปุ่นดูนะครับ ว่าเขาย้ายกันยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแบบง่ายๆมากๆครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้ามาที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า VPN นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ หาแอปที่มีชื่อว่า Shura นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ จะเป็นรูปลิงนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ แอปที่มีชื่อว่า Shura VPN ฟรีนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้เสียเงินนะครับ เวลาเราย้ายไปเล่นฝั่งของประเทศอื่นนะครับ แต่ผมจะมาย้าย VPN ฝั่งของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ย้ายไปญี่ปุ่นนะครับ จะให้ทุกคนดูนะครับว่าไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะครับ นี่ครับ ให้ทุกคนเข้ามาหน้านี้โหลดเสร็จแล้วให้ทุกคนเปิดเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ เลือกประเทศญี่ปุ่นตัวไหนก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมจะเลือกอันแรกเลยนะครับ ของญี่ปุ่นครับนี่ครับโตเกียวแล้วก็เลือกกดฟรีเข้ามาเลยนะครับ เราจะมาหมุนวงล้อเพื่อที่จะรับอันนี้ครับนี่รับเหรียญของเขาเนี่ยครับ รับให้ครบหนึ่งร้อยนะครับ กด go นะครับ กดหมุนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบหนึ่งร้อยนะครับ ก็เช็คอินทุกวันมันจะได้ทุกวันนะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นฟรีหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าเล่นวันต่อวันบางวันเราก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วครับ เลือกเป็นวันต่อวันไปเลยครับเนี่ยครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนไปเรื่อยจนกว่าจะครบร้อยแต่ผมครบแล้วนะครับ หมุนให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับหนึ่งวันมันจะหมุนได้ประมาณสิบห้าครั้งนะครับ แล้วแต่เราจะหมุนเท่าไหร่นะครับ เราอยากได้เยอะเราก็หมุนเยอะครับ หรือว่าเราเล่นทุกวันนะครับ เราก็หมุนไปเยอะๆซื้อไว้หลายๆวันครับ ไม่ได้เสียตังค์อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้หมุนไปเลยนะครับอ่ามันจะให้หมุนฟรีหนึ่งวันก็คือสิบห้าครั้งนะครับ ตรงนี้ถ้าผมเก็บได้ครบหมุนได้ครบหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ผมจะเข้าไปซื้อไว้หนึ่งวันก็พอครับ เพราะว่าวันหนึ่งเราก็น่าจะเล่นครบทั้งอีเวนต์แล้วนะครับ เข้าไปที่ช็อปนะครับ แล้วก็เลือกซื้อเลยครับ ถ้าคนไหนหมุนครบแล้วนะครับนี่ครับ กดซื้อหนึ่งวันนะครับ กดไปเลย กดยืนยันไปเลยครับ ตรงนี้ครับ รอสักครู่นะครับ ดูเป็นขั้นตอนไปนะครับ กดกดลูกศรกลับเลยนะครับ กดกลับไปเลย แล้วก็เลือกมาที่ญี่ปุ่นนะครับ เลือกตรงไหนก็ได้ครับ แล้วก็กดเย็ดไปเลยครับ รอสักครู่นะครับ นิดนึงนะครับ ให้ทุกคนเลือกญี่ปุ่น แล้วก็โตเกียวที่มันมีสัญญาณดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นมันจะไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้กดโอเคไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะให้ดาวหรือไม่ให้ดาวก็ได้นะครับ ให้ทีหลังก็ได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เกมของเราเลือกจะเล่นเกมไหนก็ได้นะครับ แต่ผมของผมนะครับ เล่นเกมเปสนะครับ ก็เลือกเข้ามาที่เกมเปสนะครับ รอมันเปิดนิดนึงครับ ทุกคนนะครับสำหรับทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ หรือทำไม่ได้กันอย่างไรนะครับ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้ไขให้นะครับ อ่า ตรงนี้รอสักครู่นะครับ ทำได้หรือไม่ได้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมจะหาวิธีหรือจะหา อ่าแอปตัวใหม่ให้นะครับ สำหรับคนที่เข้าไม่ได้นะครับ รอสักครู่ครับนี่ครับตรวจสอบมา เด้งขึ้นมาเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วนะครับนี่ครับ น่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ให้ทุกคนเข้ามาตรงอ่าสักครู่นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาตรงหน้าแมตช์นะครับ จะได้รู้ว่ามาได้หรือนี่ครับแมตช์แล้วก็มันจะเป็นของ J League นะครับเป็นของญี่ปุ่นนะครับ แต่สำหรับวันที่ผมนะที่ผมทำวันนี้นะครับมันไม่มีอีเวนต์ให้เล่นนะครับที่สามารถรับทองหรือรับ eFootball Point ได้นะครับ ก็วันนี้ผมมาทำให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันได้จริงๆครับ ทำแบบง่ายๆสอนกันง่ายๆครับ นี่ครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ทำไม่ได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมจะรอตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ง่ายๆครับวันนี้ครับ ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วครับก็ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับใครที่ทำไม่ได้อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับสำหรับวันนี้ ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ ขอให้ทำได้ทุกคนนะครับ